มาแล้วครับผมมาแล้วกับ iPhone สิบสาม สีเขียวที่หลายคนอยากได้ ไม่รู้ว่าเพราะสีเขียวเสียวครับ เอ้ยไม่ใช่สีเขียวเหนียวซับหรือเปล่า เพราะตอนนี้หลายคนก็เอาเหมือนกับว่าไปผูกกับเรื่องของมูเตลูนะครับ ก็เลยมีสีเขียวออกมาแบบนี้ แต่คาดว่า Apple ไม่ได้คิดแบบเดียวกับเราแน่นอนครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับจะเป็นสีเขียวคนละเฉดกัน เพราะว่าทางฝั่ง iPhone สิบสาม นั้น กับ สิบสาม mini นะครับจะเป็นสีเขียวเฉยๆ สีเขียวมาตรฐานนะครับ แต่เราค่อยมาแกะดูว่าสีเขียวธรรมดาของ Apple เป็นยังไง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นฝั่งกล่องดำนะครับซีรีส์ Pro กับ Pro Max จะเป็นสีเขียว Alpine Green นะครับพอเป็นรุ่น Pro แล้วก็ต้องเพิ่มชื่อมาดูซับซ้อนดูหรูหราขึ้นมานิดนึง ก็เดี๋ยวมา unbox ครับ แกะกล่องเทียบสีไปเลยว่าเขียวกับเขียว Alpine มันเป็นยังไง แล้วเฉดมันเหมือนกับ สิบเอ็ด Pro ไหมเดี๋ยวลองมาดูกัน ขอดูของ iPhone สิบสาม ก่อนนะครับ อันเนี้ยไม่เหมือนแน่นอน เพราะมันเป็นสีเขียว เขียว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 เข้มเลยอะ่ะ ขนาดเสื้อผมเนี่ยมีหลายเฉดนะ หลายเขียว อันนี้ยังเข้มกว่า คือสดแล้วก็เข้มกว่านะครับ ไม่ใช่ลายทหารคาโม่แน่นอนครับ ลองเช็คดูแล้ว มันจะเป็นโทนเขียวเข้มๆแก่ๆนะครับ ประมาณเขียวใบไม้ โดยจะมีโลโก้ Apple ตรงกลางนี่เป็นสีเงินนะ นี่นี่มันเป็นสีเงินนะ เห็นไหมผมเอานิ้วเข้าไปแหย่เนี่ย นะ มันเป็นสีเงินเห็นไหมครับ ไม่ได้เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนของตัวโมดูลกล้อง มันจะเป็นอีกเฉดหนึ่งเป็นคนละเขียว แล้วก็เฟรมรอบตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ อันนี้คือ iPhone สิบสาม นะครับ กับ สิบสาม mini จะเป็นเฉดประมาณนี้ ซึ่งตอนสีน้ำเงินนะครับ ถ้าใครจำได้ตอนนั้นมันไม่ตรงปก เดี๋ยวลองมาเทียบกันดูตรงปกหรือเปล่า ก็ยังไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่ คือมันดูเข้มกว่านะครับ บนหน้าปก แล้วก็น่าจะเข้มกว่าสีบนเว็บไซต์ออนไลน์ด้วยนะครับ อันนี้คือ สิบสาม ส่วนนี้ครับผม iPhone สิบสาม Pro Alpine Green ครับ นี่ครับเฉดสีตัวเนี้ยโลโก้ Apple ก็จะเป็นสีเขียวด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นสีเงิน แต่สะท้อนแสงได้เหมือนกันนะครับ ยังคงพอสะท้อนได้อยู่นิดหน่อย แล้วก็เฉดสีเขียวตรงนี้มันก็จะดู ละมุนกว่า ส่วนหนึ่งก็มาตัว Frosted Glass ครับทำให้สีไม่ได้เข้มมากนัก เพราะถ้าเกิดสังเกตเนี่ยบริเวณโมดูลกล้องอ่ะ ก็เป็นสีเขียวเฉด ผมว่าใกล้เคียงกับ iPhone สิบสาม นะ สีจะเข้มกว่าครับตรงโมดูลกล้องอ่ะ ซึ่งจะเป็นโทนสีเดียวกันนะครับกับโลโก้ Apple ด้านหลัง เฟรมตัวเครื่อง กลับกันครับ ตัวนี้มันจะเป็นสีเข้มเลยเขียวดำเลยอ่ะเนี่ยแล้วก็ยังคงความมันเงางาม แล้วก็ใช้แปะรอยนิ้วมือของเราได้เหมือนเดิมครับ นี่คือโห จะเลอะไปไหนเนี่ย นี่ครับเป็นเฉดสี ของตัว สิบสาม Pro กับ Pro Max นะครับ จะเป็น Alpine Green แบบนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของรอยนิ้วมงนิ้วมือนะครับที่ฝาหลัง ถ้าเกิดว่าตัวของ สิบสาม Pro นะก็จะเช็ดออกง่ายกว่า เพราะไม่ค่อยมัน แต่ตรงโลโก้ก็จะมันๆได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ก็จะมันทั้งกระจกทั้งแผ่นนะครับ นี่ครับ ตรงปกไหม เอ๊ะ หา อาจจะหามุมแสงเข้าหน่อยหรือเปล่า คือมันก็ยังดูเข้มกว่านะครับ ปกอยู่นิดหน่อยนะฮะสำหรับตัว สิบสาม Pro นะครับ นี่ แต่ถ้าเกิดดูสีแบบนี้นะครับ ในสตูดิโอมีไฟส่อง อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ เพราะบางคนนะครับ เห็นตอนเปิดตัวแล้วเนี่ย ไปเลือกดูของจริง อยากเห็นสีจริง มันไม่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะเอา iPhone สิบสาม กับ สิบสาม Pro ครับ ทั้งสองสีเนี่ย ออกไปข้างนอกครับ ไปลองถ่ายมาดูว่า ถ้าคุณอยู่กลางวัน กลางแดด ข้างนอก แสงปกติ แสงในคาเฟ่ หรือว่าลองเทียบกันดูแล้วว่าไอ้เฉดสีเขียวของ iPhone สิบสาม เนี่ยจริงๆแล้วมันเขียวแบบไหน ว่าแล้วก็ไปกันเลยครับ น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่าโทนสีทั้งคู่ของ iPhone สิบสาม นะครับ ทั้ง Green และ Alpine Green เนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับในบ้านเรา คุณจะเรียกมันว่าสีเขียวอะไร ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องอันนี้คงไม่ต้องแกะออกมาให้ดูกันใช่ไหมครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับ iPhone สิบสาม ที่ขายกันมา น่าจะเกือบเกือบครึ่งปีแล้วนะ ตั้งแต่ช่วงตุลาพฤศจิกานะครับผมในกล่องไม่ได้แถมมาให้ แต่ถ้าคุณต้องการจะหาหัวชาร์จนะครับ ลองมาดู ZMI เอช เอ เจ็ดสองแปด กับสายชาร์จ จี แอล แปดเจ็ดศูนย์ ครับ อันนี้ไม่รู้ว่าทาง ZMI เนี่ยไปแอบคุยกับ Apple มาหรือเปล่า เพราะว่าคอลเลกชันใหม่เป็นสีเขียวนะครับ Green Collection เนี่ยเหมาะกับชุดสีใหม่ของ Apple เลย ตัวหัวชาร์จนะครับมีขนาดเล็กพกพาง่าย ลบขอบลบเหลี่ยมออกเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเอาไปใส่ในกระเป๋าเนี่ยไม่ไปสร้างรอยขีดข่วนให้อุปกรณ์ต่างๆในกระเป๋าแน่นอนรองรับการจ่ายไฟสูงสุดถึง สามสิบสาม วัตต์นะครับ ผ่านพอร์ต Type C แล้วก็ในพอร์ต Type A เนี่ยรองรับสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ ส่วนตัวสายชาร์จ ZMI จี แอล แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นสายซิลิโคนออกแบบมาให้มีความทนทานสูงเป็นพิเศษนะครับ เรียกว่าจะหักงอเป็น สามหมื่น ครั้ง หรือว่าเสียบเข้าเสียบออกกว่าหมื่นครั้งก็ไม่มีปัญหาครับ ตัวสายมีความยาว หนึ่ง เมตร รองรับมาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้ง iPhone iPad ได้สบายๆครับ ส่วนใครกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับ อุปกรณ์ของ ZMI นะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยถึง หก ชั้น ป้องกันตรวจสอบพวกอุณหภูมิ การลัดวงจร ป้องกันฟ้าผ่า แรงดันไฟตก หรือว่าแรงดันไฟเกินนะครับ พร้อมประกันให้ถึง สอง ปีทั้งหัวชาร์จและก็สายชาร์จด้วย โดยราคาของหัวชาร์จ ZMI เอช เอ เจ็ดสองแปด นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนสายชาร์จ จี แอล แปดเจ็ดศูนย์ ก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีแบตสำรองไร้สายนะครับ มาในสีเขียว Green Collection เหมือนกัน นั่นคือ ZMI ดับเบิลยู พี บี ศูนย์ หนึ่ง พกพาสะดวกแถมยังชาร์จได้ง่ายด้วยนะครับ เพียงวาง iPhone ลงไป ก็จะทำการชาร์จผ่านระบบไร้สายทันที โดยตัวแบตเตอรี่นะครับมีความจุ หมื่น มิลลิแอมป์ส่วนการชาร์จผ่านสายนะครับ ก็จะมีทั้งพอร์ต ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C ให้ใช้งาน โดยจะรองรับการจ่ายกระแสไฟสูงสุดที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ เรียกว่าสูงกว่ามาตรฐาน iPhone ที่ตอนนี้รองรับการชาร์จไฟที่ ยี่สิบ วัตต์อยู่แล้ว แถมเสียบปุ๊บก็คือชาร์จปั๊บ ไม่ต้องเหมือนกับแบตเตอรี่สำรองบางรุ่นที่ต้องมาหาปุ่มกดเพื่อเปิดใช้งานด้วยสำหรับราคาของแบตเตอรี่สำรองแบบไร้สายนะครับ ZMI ดับเบิลยู พี บี ศูนย์ หนึ่ง นั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท นี่ก็เป็น iPhone สิบสาม สีเขียวใหม่ที่เรามาแกะกล่องให้ชมกันนะครับผม ใครชอบสีไหนหรือจะคอมเมนต์อะไรก็จัดได้เลยครับด้านล่างมาพูดคุยกัน วันนี้ผมพัทนะครับก็ทีมงาน droidsans ลาไปก่อนแล้ว ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับที่ช่องให้ด้วย สวัสดีครับ คืนนี้ใหม่แหละ เขียวเข้มนี่มันไม่เคยมีแน่นอนครับ แต่ว่า สิบสาม Pro Max เนี่ย เฉดมันคล้าย สิบเอ็ด มาก แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดถือวางข้างกันเนี่ย ผมว่าดูออกยาก นอกจากจะมาสังเกตไอ้ตัวโมดูลกล้องนี่แหละ